เอ้ยเสี่ยว
อีหยัง
กูมีหยังสิบอกมึงว่า
มีหยังก็เว้ามาติล่ะ
บัดกูเว้าแล้วอย่ามาให้กูได
เออเว้ามา
กูมักน้องสาวมึง
ฮึโอ้มาหากินหัวมึงเอ้ยกาดีจะได้มามักน้องสาวกูบางหนาก็แม่งกี่ปมเอาเอาโซยังกันล่ะลูกฮึก็มักจอยนี่แหละ
อย่าเสี่ยวอย่า
เออบ่มีหยังกับพ่อ
โอ้ยโล่งอกไป
บ่มีกะเพรากันลกกาตีโสกันหยังหลายหลวงป้านได้แล้วมันสิแล้วบาดเว้าแล้วว่าข่อยจมข่อยหายแทนที่ผ้าหมู่มาสิชวนกันเฮ็ดไวๆอันนี้โซโซจะแม่นกูเหลือใจน้ำมึงได้มากระปอมกานี่ละพอกูจมดูดูเออหอดใสล่ะ
ฮอดกูอยากจีบน้องสาวมึงกูสัญญาว่าคันกูได้เป็นแฟนกับน้องมึงกูสิฮักและฟักดีกับน้องมึงคนเดียว
ความความเออก็ได้ว่าเห็นแก่มึงมาดำหน้าสวยซื่อๆพอกูหวงได้มึงทนได้บ่
Yes เพื่อฮักแท้จอยบ่ยอมแพ้อยู่แล้ว
เออกูเตือนละเด้อกูนี่บ่ว่าดอกแต่พอกูนี่ล่ะเคยเบิ่งอยู่บ่หนังพ่อตาปืนโต
เออก็เคยล่ะเนาะ
นั่นล่ะแบบนั่นล่ะ
โอ้โหดปานนั่นติ
เออแต่กี้น่ะมีผู้บ่าวมาจีบใบตองเจอพอก็บังไพ่ยิ่งติดกอกหูเลย
ปาดคือโหดกระดอกกระเดี้ยแท้
อันนี้บ่แม่นว่าให้มึงท้อได้แต่มันคือความจริงที่มึงต้องฮู้ถ้ามึงจีบน้องสาวกูอย่าให้ฮักแท้แพ้บังไฟได้ล่ะ
กูบ่ยอมแพ้ดอกกระปอมกาเพื่อฮักแท้จอยสิสู้จนขี้ตะแหลเปียก
โซหยังกันล่ะลูก
ฮะ
เผาลกเผาให้มันแล้วตีจังหน่อยมีคนมาลักจีบลูกสาวกูนี่ครับครับพ่อ
โหด
คันมีคนมาจีบพ่อเชียแนวใดบังไฟยิงหัวมันแล้วแหละสนหยังหาเห็นบ่จอย
เออเห็นแล้ว
จังใดก็สู้ๆเด้อขอให้บาดเจ็บหน่อยที่สุด
เออสู้เว้ยสิว่าจังไดบ่ว่าจังได